อารมณ์ นะครับ อารมณ์เปลี่ยนไป ความรู้สึกเปลี่ยนไป ความคิดเปลี่ยนไป จิตใจเปลี่ยนไป แม้ความยึดนะครับ ความยึดก็เปลี่ยนกันเรานั้น ถ้าติดนิสัยยึดอยู่ก็จะเปลี่ยนการยึดไปเรื่อย เหมือนเรายึดคน ยึดสิ่งของ ยึดคนใหม่ ยึดของใหม่ ยึดสิ่งใหม่ คือมันเปลี่ยนที่ยึดนะครับ การเปลี่ยนที่ยึดนี่แหละทำให้คนเรานั้น ยึดก็ทุกข์นะครับ เปลี่ยนสิ่งที่ยึดก็ทุกข์ ไม่ได้ยึดก็ทุกข์ ยึดก็ทุกข์ ไม่ยึดก็ทุกข์ ที่การที่เราจะไม่ทุกข์กับสิ่งที่มันเปลี่ยน เราก็ต้องมองเห็นว่า สิ่งที่เปลี่ยน นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไป สิ่งที่เปลี่ยนการยึด นะครับ เราก็ต้องปล่อยวางนะครับ ปล่อยวาง เพราะว่าถ้าเรายังไป ยึดสิ่งที่เปลี่ยน นะครับ สิ่งที่มันเปลี่ยนได้เนี่ยเราไปยึดมันเราจะทุกข์ ทุกข์เหมือนว่าไม่ยอมให้มันเปลี่ยน นะ เปลี่ยนเร็วเปลี่ยนช้า นะครับ ทุกครั้งที่เราพยายามจะเปลี่ยน หรือว่าไปยึดสิ่งที่มันเปลี่ยนเนี่ยจะทุกข์ ทุกข์เพราะไปฝืน อนิจจัง ฝืนความไม่เที่ยง หรือว่าฝืนความเปลี่ยนแปลง ฝืนสังขาร เพราะสิ่งที่เรายึดเนี่ยจะยึดในธาตุ ยึดผืนดิน นะครับ ผืนน้ำ อากาศ วิญญาณ ทุกที่ที่เราไปยึดเนี่ย เมื่อมีจิตไป เขาเรียกว่าจิตไป ยึดติด นะครับ มันก็จะมีการ แบ่งแยก แย่งชิง ทะเลาะเบาะแว้ง ขัดแย้งขึ้นมา ไม่ว่าใครยึดใคร ใครยึดอะไร ก็เป็นทุกข์หมด คำว่ายึดคือมันจะต้องมีเรา มีของเรา มีตัวตนของเรา มีเขาของเขา ตัวตนของเขา แต่เมื่อใดสิ้นเรา สิ้นเขา นะครับ ก็สิ้นการยึดติด ถึงจะยึดก็ยึดไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ชั่วลูกชั่วหลาน นะครับ แต่ละรุ่น นะครับ ทีนี้การที่เราจะไม่ทุกข์กับสิ่งที่ มันยึดไม่ได้ กับก็การรู้เท่ารู้ทัน ปล่อยวาง ปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติ ปล่อยให้มันเป็นธรรมดา ปล่อยให้เป็นปกติ นะครับ อะไรจะเปลี่ยนก็ปล่อยให้เปลี่ยน อะไรจะเกิดก็ปล่อยให้เกิด อะไรจะดับก็ปล่อยให้ดับ อะไรมันจะ ไม่แน่นอนก็เปลี่ยนก็ปล่อย สิ่งที่เราตั้งใจ สิ่งที่เราคิดไว้ มันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ เพราะว่าความคิดมันอยู่กับความจำ เมื่อหมดความจำความคิดก็หาย ความรู้สึกก็หายไป มีแต่สิ่งที่เรียกว่าเกิดดับ การที่เราอยู่กับสิ่งเกิดดับนี่ เราจะต้องเข้าใจว่าไม่มีเรา ไม่มีของเรา ไม่มีตัวตนของเรา เพราะถ้ามีเราในสิ่งเหล่านี้ สิ่งเหล่านั้นนะครับ ก็จะมีเราเป็นทุกข์ จริงๆเรานั้นไม่มีอยู่แล้ว เพียงแต่สิ่งที่คิด สิ่งที่จดจำนะครับ จะเป็นคำพูดที่โกหก ความคิดที่โกหก การกระทำที่โกหก หรือว่าความคิดจริง พูดจริงทำจริง ทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงหมด ทุกอย่างก็ไม่แน่หมด ทุกอย่างก็ยึดไม่ได้หมด ว่าถ้าเราไปยึดนะครับ มันก็จะยุ่งยากนะครับ เราก็จะไปยึดให้เป็นทุกข์เปล่าๆ ฉะนั้นการปล่อยวาง การไม่กังวลไม่ยึดถือ การปล่อยให้ของเก่าดับไปของใหม่ดับไป ไม่ติดของเก่าของใหม่นี่ครับ ไม่ยึดของเก่าของใหม่ ไม่มีตัวเราของเรานะครับ ไม่เป็นอะไรกับอะไร เพราะสิ่งที่เราห่วงเรากังวลอยู่ทุกวันนี้ มันก็เป็นเรื่องตัวเองทั้งหมด ถ้าปราศจากตัวเองก็ไม่มีเรื่องอะไรนะครับ เพราะว่าโลกทุกวันนี้นะครับ สัตว์ทั้งหลายห่วงตัวเองนะครับ ห่วงทุกเรื่อง ฉะนั้นถ้าไม่มีตัวเองก็ไม่ต้องมีห่วงนะครับ เพราะว่าที่เราห่วงไปห่วงมานี่ก็เป็นการยึดติดนั่นเองนะครับ ถ้าเราไม่ยึดติดทุกอย่างมันก็จะไม่มีอะไร ไม่เป็นอะไรนะครับ มันก็จะเปลี่ยนผ่าน เปลี่ยนวัน เปลี่ยนคืนนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เรายึดติด ยึดถือยึดมั่นเนี่ย มันเป็นเรื่องของกิเลสนะครับ เรื่องของกรรม เรื่องของวิบาก ซึ่งเมื่อกิเลสกรรมวิบากให้ผลมันก็เปลี่ยนแปลง มันก็เกิดดับ มันก็ไม่เที่ยง มันก็ไม่แน่นอน ไม่มีอะไรยึดอะไรได้นะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราไปใส่ใจสนใจอยู่นั้น มันเป็นเรื่องตัวตน เรื่องสัตว์ เรื่องบุคคล นะครับ ซึ่งเป็นเป็นโลกสมมุติ โลกสมมุติเนี่ยยิ่งเรารับรู้ รับทราบไปจดไปจำมาก มันก็จะเครียดมาก เพราะว่าสิ่งที่เรารับรู้ไปดูไปฟังเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็เรียกว่ากรรมมันเกิดกิเลสเกิดวิบากมันเกิด การที่เราวางเฉยต่อโลกนะครับ ไม่ไปพยายามที่จะปรุงแต่งเรื่องโลกนะครับ ไม่ไปคิดไปทำไปใส่ใจเรื่องโลก เราอาศัยโลกแต่อย่าจมโลกนะครับ อย่าติดติดอยู่กับโลก อาศัยธรรมก็อย่ายึดติดธรรม อย่าจมอยู่กับธรรม เพราะเมื่อใดที่เรายึดติดไปจมไม่ว่าโลกหรือธรรมเนี่ย มันก็ทำให้เราเครียด เคร่งเครียด เคร่งครัด หรือว่าจริงจังกับสมมุตินะครับ มากมายก่ายกอง เราก็จะเป็นทุกข์เปล่าๆ ฉะนั้นการปล่อยสมมุตินะครับ ปล่อยวางโลก ปล่อยวางธรรมนะครับ ไม่ยึดติด มันก็ช่วยให้เรานั้นไม่ต้องเหนื่อยนะครับ เราส่วนมากมักจะคิดจะหาประสบการณ์ทักษะเทคนิคไว้มากๆ เพื่อไปเรียนไปสอนไปเสริมสร้างไปแพร่ปฏิบัติ เพื่อไปแนะนำพร่ำสอนผู้อื่น ซึ่งสิ่งที่เราเก็บไว้เนี่ยมันเก็บได้แต่ความว่างเปล่านะครับ ไม่มีอะไรเป็นตัวเป็นตนนะครับ เพราะว่าเราผู้เก็บก็ว่าง สิ่งที่ถูกเก็บก็ว่าง เราผู้รู้ก็ว่าง สิ่งที่ถูกรู้ก็ว่าง ว่างเพราะมันเกิดดับ ว่างเพราะมันเปลี่ยนแปลง ว่างเพราะไม่เที่ยง การรู้เท่าทันสิ่งเหล่านี้ ทำให้เรานั้นเบาตัวเบาใจนะครับ ไม่สงสัยไม่สับสน ก็ปล่อยวางนะครับ ปล่อยธรรมชาติให้เป็นธรรมชาติ ปล่อยธรรมดาให้เป็นธรรมดานะครับ เราก็จะไม่เหนื่อยกับชีวิต กับโลก กับสังคม ไม่มีอะไรที่เราจะไปยึดติดยึดถือหรือยึดมั่นนะครับ แค่เราเรียนรู้ แล้วก็แล้วไป ไม่ต้องอะไรกับอะไร บางทีเราเรียนเราก็ไม่รู้ บางทีเรารู้เราก็ไม่ต้องเรียนนะครับ ฉะนั้นการที่เราไม่จริงจังกับชีวิต ไม่จริงจังกับโลก กับสังสารวัฏเนี่ย มันช่วยให้เราไม่เหนื่อยครับ ไม่เหนื่อยกับชีวิต ฉะนั้นเราก็เลย ไม่ต้องกังวลนะครับ ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องห่วงนะครับ ปล่อยให้ชีวิตดำเนินไปตามทำนองคลองธรรม เราแค่ ปล่อยวาง วางเฉย นะครับ เพราะถ้าเราไม่ปล่อยวางไม่วางเฉยนี่เราจะ ถูรูถูกังไปหรือว่าเราจะหวั่นไหว ไปกับ อารมณ์ความรู้สึกนึกคิดจิตใจของตัวเองและผู้อื่น ความคิดคำพูดกระทำ เพราะว่ามันความสนใจความใส่ใจมันมีอยู่ ฉะนั้นการที่เราเลิกใส่ใจสนใจเนี่ย ทำให้เราสงบสติอารมณ์ได้สงบใจได้ สงบโลกสงบธรรม ไม่เกี่ยวพันเกี่ยวข้อง นะครับกับโลกกับธรรม ก็เป็นกลาง เป็นกลางไม่เอาใจใส่ ฝักฝ่ายส่วนใดส่วนหนึ่ง นะครับ เรียกว่าเป็นกลางกับทุกสิ่ง นะครับทำตัวทำใจให้เป็นกลางให้ว่าง แล้วมันก็จะ ไม่มีเรื่อง ให้พอใจหรือไม่พอใจยินดียินร้าย สุขทุกข์ชอบชังเกลียดกลัว นะครับ ฉันวางใจเป็นกลางไว้ก่อน เพราะเมื่อเราวางใจเป็นกลางแล้วมันก็ ไม่มีปัญหา นะครับไม่มีปัญหา ใช้ชีวิตอย่างสันติได้ ใช้ชีวิตอย่างสงบได้ ฉันวางใจเป็นกลางไว้ก่อน นะครับ วางใจเป็นกลาง เพราะถ้าเราไม่วางใจเป็นกลางแล้วมันอคติ นะครับ มัน ไม่แน่นอน นะครับเมื่อวางใจเป็นกลางแล้วมันดับมันสงบมันเงียบ นะครับมันไม่ต้อง ลุ้นแพ้ชนะดีชั่วบุญบาปกุศลอกุศล นะครับไม่ต้องคอยลุ้น ไม่ต้องคอย ว้าวุ่นวุ่นวาย นะครับ เราก็จะอยู่อย่าง สงบเย็น กับที่เราเหนื่อยกับชีวิตเหนื่อยกับสังขาร เพราะว่าเราใช้ไปในกับการเกียรติกิน ใช้เป็นในการแสวงหาความวิเวกความสุขสนุกสะดวกสบาย นะครับ เมื่อเราหยุดใช้ชีวิต นะครับหยุดใช้ชีวิต ปล่อยให้ชีวิตเป็นอิสระ นะครับเราก็จะไม่เหนื่อย แต่ทุกวันนี้เราใช้ชีวิตกันอย่างเมามันสนุกสนานเพลิดเพลิน ใช้ชีวิตไปกับการหาความรู้ หาความรักหางานหาเงิน หาตัวครอบครัวหาสังคม พอสุดท้ายเป็นเรื่องของตัณหาทั้งหมด ทำให้เราเดือดร้อนยุ่งยากซับซ้อนวุ่นวาย สับสน ฉะนั้นเราก็เลยเลิกใช้ชีวิต นะครับปล่อยชีวิตให้เป็นอิสระ มันก็ไม่มีอะไร มันก็ว่างอยู่แล้ว นะครับ มันก็ไม่ต้องกังวลไม่ต้องห่วง กับชีวิตอีกต่อไป นะครับปล่อยชีวิตให้เป็นอิสระ ดีๆด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับปล่อยชีวิตให้เป็นอิสระ เพราะว่าชีวิตที่มีอิสระนั้นเป็นชีวิตที่เย็น นะครับเป็นชีวิตที่สบาย เป็นชีวิตที่ไม่เงียบเหงา ไม่ว้าเหวไม่เดียวดายไม่อ้างว้าง เรียกว่าปล่อยวางชีวิต นะครับไม่ต้องควบคุมชีวิตตัวเองและผู้อื่น นะครับไม่ต้องคอยสร้างคอยรักษาคอยดูแลคอยปกป้อง เพราะชีวิตมันไม่มีอะไรมีแต่ความว่างเปล่า ก็เลยปล่อยชีวิต นะครับให้เป็น ธรรมชาติให้เป็นปกติให้เป็นธรรมดา ปล่อยชีวิตไว้ ดีๆ นะครับปล่อยชีวิตไว้ เมื่อปล่อยชีวิตแล้วก็ไม่ต้องกังวลไม่ต้องห่วงแล้ว นะครับมันก็จะอยู่ได้ อยู่เป็น อยู่เย็น อยู่อย่างสันติ นะครับก็เรียกว่าปล่อยชีวิต ปล่อยชีวิตไว้ ดีๆ นะครับปล่อยชีวิต เมื่อปล่อยชีวิตแล้วก็ไม่ ต้องห่วง ว่าชีวิตจะเป็นเช่นใด นะครับเพราะยังไงชีวิตมันก็เป็นเช่นนั้นแหละเกิดแก่เจ็บตาย เป็นธรรมดา นะครับเราก็ปล่อยวางชีวิต ชีวิตจะได้อิสระ นะครับด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ ปล่อยวางชีวิต ให้เป็นอิสระ